โอ้นะครับ วันนี้ก็มาติดตามประเมินผลไม้เหี้ยนะครับเนาะ ที่ปลูกในส่วนของ หมู่ปัญญาครับบ่รอดกับซ่อมไม้นะครับเนาะ พอดีรีบร้อนนะครับ ปีนี้มากับปีหน้าเอาไม้นะครับ เป็น พยายามจะอนุรักษ์ไผ่ผสมผสานครับ ในสวนพยุงนะครับเนาะ นี่ นะครับ เนี่ย ที่จะวางโกนเพิ่งปีนี้นะครับ น่าจะวางโซนนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะเตรียมพวกอุปกรณ์มาวางเลยนะครับโซนนี้ เราจัดพื้นที่เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางไว้พื้นที่ใกล้เคียงให้น้อย นะครับ นะครับ วางตอนนี้ตัวนี้ก็ได้ นี่เป็นต้นมะม่วงนะครับเนาะ เดี๋ยวในตั้งจอละ นะครับ นะครับ เป็นส่วนพยุง ผสมมะม่วงนะครับเนาะบนเขา